สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขอมาบอกบุญหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้จะเอาโดรนไปบินขึ้นถ่ายที่วัดป่าคลองผักกูดนะครับ ก็จะมีงานทอดกฐินนะครับป้าดา มีวันที่เท่าไหร่ครับ
7วันที่7
วันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็อีกประมาณอีกกี่วันอะ2 วัน
2 วันวันนี้วันศุกร์พรุ่งเสาร์อาทิตย์
ขอบอกบุญแล้วกันนะ ถ้าใครแบบปักหมุดมาได้ เปิด GPS มาได้เนี่ยก็ลองปักหมุดมาดูนะครับ ที่วัดป่าคลองผักกูดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปชมบรรยากาศรอบๆวัดกันก่อนนะครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอทำคลิปพิเศษหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะมาบอกบุญสำหรับคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเครื่องบินหรือว่าสายบันเทิงต่างๆที่รู้จักกันนะครับ จะบอกว่าในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะครับ จะมีงานทอดกฐินที่วัดป่าคลองผักกูดนะครับ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเกษตรสุวรรณอำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีนะครับ ที่นี่ก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่เพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้นะครับ ส่วนที่ดินตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่ดินของป้าดานะครับ ที่บริจาคให้สร้างวัดนี้ป้าดาก็เป็นคนที่อยู่ในต้นคลิปนั่นแหละครับ ที่มากับผมวันนี้นะครับ วัดนี้เป็นวัดที่อยู่ในหมู่บ้านของผมเองนะครับ ซึ่งบ้านของผมเนี่ยก็อยู่แค่ฝั่งตรงข้ามของวัดเท่านั้นนะครับ อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง ก็เลยถือโอกาสนี้ขอประชาสัมพันธ์เลยแล้วกัน ว่าถ้าใครว่างในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญมาทำบุญทอดกฐินด้วยกันนะครับ ที่วัดป่าคลองผักกูดนะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกนะครับ สามารถเปิด GPS มาได้เลยนะครับ เปิด GPS มาที่ตำบลเกษตรสุวรรณอำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีนะครับ พิมพ์ปักหมุดตามที่ผมขึ้นไว้หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่คิดว่าเปิด GPS แล้ว GPS พาหลงนะครับ หรือว่าหาทางเข้าไม่ได้จริงๆนะครับ ให้โทรมาที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นเบอร์โทรของผมเองนะครับ อยู่พิกัดไหนอยู่ใกล้ๆตรงไหนสามารถบอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถไปรับเลย แต่ก่อนจะเข้าคลิปนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมขอกราบขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ที่ผมไม่สามารถกล่าวเรียนเชิญทุกคนได้ด้วยถ้อยคำที่เป็นทางการนะครับ บางคนที่เข้ามาอาจจะรู้สึกว่าอันนี้เป็นการเชิญชวนทำบุญแล้วเหรอ หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ต้องกราบขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ ผมไม่ถนัดพูดเป็นทางการนะครับ วัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่อยู่ในชุมชนที่ผมอยู่นะครับ ผมก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันทำบุญนะครับ เพราะว่าวัดนี้เนี่ยก็เตรียมงานด้วยคนในหมู่บ้าน คนในชุมชนทั้งนั้นนะครับ มีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป ถ้า ขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือว่าอะไรที่มันไม่เป็นทางการเนี่ยผมต้องกราบขอโทษณตรงนี้เลยนะครับ ผมเองก็ทำหน้าที่ของผมเต็มความสามารถแล้วนะครับเหมือนกับคนในหมู่บ้านที่เตรียมงานกันแบบเต็มความสามารถเช่นกันเพื่อที่นี่เพื่อวัดนี้นะครับ
โอเคนะครับ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศของวัดป่าคลองผักกูดนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับยังไงก็ถ้าว่างเนี่ยมาร่วมบุญได้ที่วัดป่าคลองผักกูดนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณป้าดาด้วยนะที่มาให้เรา ถ่ายวัดในวันนี้นะครับป้าดาเป็นคนที่ถวายที่ให้วัดป่าคลองผักกูดนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ